เรามีทั้งหมด สิบแปด ทีมนะครับที่ สตาร์ทอัพที่ก็ register เข้ามาใน โครงการของ OTAP นะครับ Organic Tech Acceleration Program ของ Naresuan University นะครับ ทั้ง สิบแปด ทีมนี้มาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะอาจารย์ที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็มี มีเราเรียกว่ามีของในมือมีของในกระเป๋านะครับอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่เป็นเครือข่ายของเรานะครับ แล้วก็มาจากภาคเอกชนนะครับ มีน้องที่เป็นภาคเอกชนแล้วก็สนใจนะครับ อยากจะมา connect อยากจะมาใช้ มาคุยกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือว่าอยากจะมาดูว่า จะ utilize องค์ความรู้ของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีมีทีมที่เป็น entrepreneur young entrepreneur อยู่นะครับจำนวนหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็นี่เป็นที่มาที่ไปของทั้งทั้ง สิบแปด ทีมที่มาในวันนี้นะครับ
วันนี้ถือว่าทุกท่านเนี่ยได้โอกาสที่ที่ดีมากครับ เพราะว่าได้ฟังจากผู้รู้จริงๆนะครับ จะได้วิเคราะห์แล้วก็มองมุมกลับว่า ไอ พี มันสำคัญอย่างไร
การทำสตาร์ทอัพ ก็เหมือนกับการทำธุรกิจโดยปกติทั่วไปนะครับที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ ทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า intellectual properties เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยมีข้อได้เปรียบในการแข่งขันกับคนอื่น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการลดความเสี่ยงในการที่เราจะไปละเมิดสิทธิ์ ในทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น โดยที่ไม่ได้เจตนา โดยเฉพาะในเรื่องของสตาร์ทอัพซึ่งเป็นธุรกิจจัดตั้งใหม่เนี่ยและมีฐานของเทคโนโลยีเนี่ยเราอยากจะให้มั่นใจว่าเทคโนโลยีที่เรามาใช้ดำเนินธุรกิจอันนั้นเนี่ยมันมีความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็มีทรัพย์สินทางปัญญาที่เหมาะสมที่จะคุ้มครอง เพื่อที่จะเอาไปสู่การใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างเต็มที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ